สวัสดีครับบ้านรักเกษตรนะครับ episode นี้ก็จะอยู่ที่บ้านรักเกษตรคือบ้านผมเองนะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับเป็นภัยอันตรายที่เกิดกับอินทผลัมที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ นี่นะครับเห็นไหม นี่ต้นอินทผลัมสายพันธุ์บาฮีที่ปลูกไว้ประมาณ5ปีนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาดูเนี่ยก็คือต้นมันจะล้มนะครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่าเกิดอาการจากลมพัดแรงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับสิ่งที่ทำให้ต้นมันล้มก็คือเนี่ยฮะ ด้วงนะครับ ด้วงงวงช้างนะครับ นี่ฮะลักษณะตัวอ่อนเขาเป็นลักษณะนี้นะครับเข้าไปกัดกินตรงโคนนะครับ นี่ฮะทำให้ข้างในนี่แทบจะกลวงเลยนะครับโดนด้วงเข้าไปกัดกินนะครับ ดูนะครับลักษณะ นี่ ใบอะไรเนี่ยยังเขียวอยู่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ต้นเขาจะเอียงมาหน่อยเนี่ยครับเริ่มเอียง เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรก็เลยเอาไม้เหล็กอะไรไปค้ำไว้ก่อนเข้าใจว่าอาจจะลมพัดแรงนะครับ นี่ฮะแต่ที่ไหนได้นะครับวันนี้ก็ล้มมาเลยนะครับตอนนี้ปีนี้เพิ่งออกไป10จันนะครับ นี่ฮะ ออกไป10จันแต่กำลังจะบำรุงเพื่อจะให้ ติดจันช่วงต้นปีนะครับ แต่โดนด้วงโจมตีนะครับ ลักษณะนี้น่าจะกัดกินมานานแล้วนะฮะ ถึงจะทำให้ข้างในเนี่ยเป็น โพรงโบอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะเป็นโพรงเลยนะครับข้างในเนี่ยครับ เป็นโพรงเลยแทบจะ กวงเลยนะครับ นี่ฮะ ลักษณะกัดกินเขาจะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะหมั่นดูอยู่ตลอดนะครับแต่นี่น่าจะเข้ามาจากด้าน รากนะครับซึ่งอาจจะเรามองไม่เห็น นี่ฮะเห็นไหมตัวเล็กๆนี่ครับตัวอ่อนเขาครับ เดี๋ยวจับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ ฮะ ตัวอ่อน เป็นลักษณะของด้วงงวงช้างตัวส้มๆนะครับ อันนี้ก็ ทำให้ เกษตรกรหรือผู้ปลูกอินทผลัมเนี่ย น้ำตาตกกันนักต่อนักแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น ภัยเงียบอันนี้ขนาดผมฉีด ป้องกันเดือนละครั้งนะครับแต่ว่าไม่ได้เน้นตรงบริเวณโคนนะครับ นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับตัวอ่อนจะอยู่ในนี้เพียบเลยนะครับ ผมจะ ออกไม้ดูนะครับ นี่ลักษณะของ เนื้อ ของอินทผลัมที่โดนกินแล้วก็โดน เขาย่อยไปเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย เป็นโพรงเลยนะครับดูนะครับ นี่นะ ต้นอายุ5 ปีกว่านะครับ โอ้โห เนี่ยฮะท่านผู้ชม ยิ่งหาก็ยิ่งเจอนะครับไอตัว อ่อนของ ด้วงงวงช้างนะครับ นี่ฮะลักษณะเป็นอย่างนี้ โอ้โห อิ่มมีพี่มันกันทีเลยทีเดียวนะครับ เข้ามาด้านรากนะครับ ผมอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับอันนี้ลักษณะนี้น่าจะกินกัน เป็นนานแล้วนะครับ จะหลายเดือนแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โห ตัวเป้งเลย นี่นะครับลักษณะด้านในเห็นไหมครับ จะ เน่าแล้วนะครับเน่ามาจากแกน กลางด้านในของต้นเลยนะครับ ดูนะครับ กัดกินมา นานมากเลยนะครับไม่ได้สังเกตนะครับเห็นไหม ทำให้ รากเนี่ยแทบจะ ตัดขาดจากลำต้นเลยนะครับ นี่ ต้นก็เลยรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับก็เลย ล้มเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ ลักษณะการกัดกินของด้วงงวงช้างเนี่ยจะแตกต่างจาก ด้วงแรดที่เจอกันบ่อยคือด้วงตัวดำๆเขาจะกัดกินตรงบริเวณยอดนะครับ บริเวณยอดหรือบริเวณคอของต้นอินทผลัมเนี่ย ลักษณะการทำลายอย่างนั้นนะก็คือ อาจจะไม่ทำให้ต้นตายแต่ก็ต้นให้ต้นไม้เนี่ยอินทผลัมเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แต่ สุดท้ายก็ไม่รุนแรงขนาดนี้นะครับ แต่นี่เป็นการโจมตีของ ด้วงงวงช้างนะครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างจะอันตรายมากนะครับ ก็ฝาก เตือน ผู้ที่ปลูกอินทผลัมนะครับก็ ระวังให้ดีนะครับตัวนี้นะครับอาจจะต้องเพิ่มความถี่ในการ ตรวจสอบนะครับเห็นไหมครับ หรือการพ่นยานะครับนี่เข้าจาก ด้านล่างนะครับ ขนาดปลูกในวงบ่อนะครับยังสามารถเข้าได้ นี่ครับปลูกในวงบ่ออย่างนี้ ก็ต้องเจอแล้วก็ต้องรีบทำลายนะครับเพื่อจะไม่ให้ แพร่พันธุ์ไปต้นต่อไปนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองหาอีกก็น่าจะมีอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ได้ หาเจอนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามบ้านรักเกษตรนะครับสำหรับ episode นี้นะครับมาแชร์ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับความอันตรายของด้วงงวงช้างนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับผม เข้าเลยครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากบ้านรักเกษตรค่ะ